เราจะถอยยังไงให้ตรงเลนไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับถอยตรงๆได้เลยนะครับที่การกะระยะนะครับในการถอยนะครับเราจะถอยจากตรงนี้นะครับ ถอยมาปุ๊บแล้วก็ถอยหลังยาวๆไปทางโน้นเลยนะครับ เราจะมีวิธีการกะระยะยังไงนะครับโดยการใช้ทริคนี้ครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าเอ๊ะพี่ตั้มครับทำไมถอยทีไรไม่เคยตรงสักทีมีวิธีการถอยยังไงให้ถอยแล้วเราตรงถนนมั่งตรงเลนบ้างนะครับมีวิธีการยังไงช่วยสอนหน่อยครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะในการถอยนะครับในการดูว่าเราจะทำยังไงในการถอยเพื่อให้รถเรานะครับตรงไปกับถนนได้นะครับพร้อมที่จะไปดูหรือยังครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะครับ กดหรือยังครับ กดแล้วไปดูกันเลยครับ สำหรับการถอยนะครับผมจะถอยนะครับจากตรงนี้เอาท้ายยาวไปทางนู้นเลยนะครับเอาท้ายนะครับเอาถอยปุ๊บให้พ้นรถคันนี้แล้วก็ถอยหลังยาวๆนะครับวิธีการถอยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ผมจะกะยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับฝั่งขวานะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับเราจะถอยหลังไปทางขวาแล้วก็นะครับเราตัวเราตรงนะครับตรงกับประตูที่2ของเขานะครับเราก็หักพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับปึ๊บนะครับหักให้หมดเลยนะครับดูกระจกมองข้างดีๆครับนะครับเราจะเริ่มนะครับพ้นด้านข้างเขาแล้วนะครับนะครับพี่ตั้มครับทำไมเราหักพวงมาลัยตรงช่วงที่ประตูที่2ได้ล่ะครับก็เพราะว่าฝั่งซ้ายเราไม่มีรถนะครับถ้ามีรถใช้ทฤษฎีนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆจะเพิ่งจำไปใช้นะครับ ที่เราตัวเราตรงกับประตูที่2นะครับประตูด้านหลังนี้ได้แล้วหักพวงมาลัยได้เนี่ยเพราะว่าฝั่งซ้ายไม่มีรถนะครับทีนี้นะครับเราก็หมุนพวงมาลัยมาครับนะครับหมุนพวงมาลัยค้างไว้นะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกล้องมองหลังนะครับถ้าเพื่อนไม่มีก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูดีๆนะครับเราก็ถอยมาครับนะครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับพอถอยมาปุ๊บนะครับ ก็จะดูแค่ด้านหน้านะครับดูด้านหน้า แล้วก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับแล้วก็ถอยตรงๆหรือแล้วก็ดูกระจกมองข้างดูกระจกมองหลังอย่างเดียวนะครับทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะถอยไม่ตรงแล้วนะครับวิธีการแก้นะครับนั่นก็คือว่าให้เราดูกระจกมองข้างนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะจะมองข้างฝั่งซ้ายหรือจะดูกระจกมองข้างฝั่งขวาอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ถ้าเราชิดถอยมาปุ๊บ เราชิดฝั่งซ้ายมากกว่านะครับเราก็ดูฝั่งซ้ายนะครับทีนี้นะครับวิธีการดูนะครับ เราก็ดูที่ นะครับถนนนะดูกระจกมองข้างตรงถนนนะครับเราจะเห็นร่องน้ำใช่ไหมครับเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่คือร่องน้ำยาวๆนะนะครับ เพื่อนๆก็ เกาะเลยครับนะครับ เกาะ เอาตาเกาะเลยนะครับ เราก็ถอยมาครับนะครับ ถอยมาปุ๊บนะครับ ถอยมาปุ๊บนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยผมค้างอยู่นะ พวงมาลัยผมนะครับ หมุนขวาสุดค้างอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ ด้านซ้ายในการจับระยะนะครับนะครับ ในการจับระยะนะครับ เราก็หมุนขวาค้างไว้นะครับ ให้ตัวถังเรานะครับ ขนาน กับร่องน้ำนะปุ๊บ ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ร่องน้ำขนานเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้แหละนะครับ เราก็นะครับ คืนล้อตรงครับปุ๊บคืนล้อตรงปั๊บนะครับ พอคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เราก็กลับมาดูฝั่งซ้ายต่อนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราดูฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ เราก็ถอยตรงๆเลยครับนะครับ เมื่อเราคืนล้อตรงแล้วเราก็ถอยตรงๆครับนะครับ เราก็ถอยตรงๆคู่ขนานไปอย่างนี้เลยนะครับคู่ขนานไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ขนานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขนานไปเรื่อยๆเลยขนานไปเรื่อยๆปล่อยไหลยาวๆเลยนะครับ สมมุติว่า เอ๊พี่ตั้มครับอยากขยับเข้าไปใกล้ ฝั่งซ้ายอีกสักหน่อยได้ไหมนะครับเผื่อ มันไม่พ้นนะครับทีนี้นะครับ เราก็วิธีการขยับนะครับ จากด้านข้างนะครับ เราจะเอาท้ายไปฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ เราก็ต้อง นะครับ หมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายครับหมุนประมาณสักครึ่งรอบก็พอครับนะครับปึ๊บหมุนประมาณครึ่งรอบนะครับ แล้วเราก็นะครับ เราก็ดูนะครับ ดูถนนนะครับ ให้รถเฉไปครับนะครับ หมุนไปครึ่งรอบนะครับค่อยๆไปครับนะครับ หมุนค่อยๆไปครับ พอนะครับ พอเรา เฉเข้าหา ปุ๊บได้ประมาณนี้แหละ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ เราก็คือล้อตรงนะ ปุ๊บคือล้อตรงก่อนนะคือล้อตรงปุ๊บนะครับ พอคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ พอคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอยมาตรงๆครับปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องหมุนขวานะครับนะครับ ปุ๊บนะครับ หมุนขวาเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ เพิ่มที่เราเท่าที่เราหมุนมานะครับ เราก็ ปล่อยไหลมาครับนะครับ ปล่อยไหลมาปุ๊บนะครับ เราก็ดูว่าตัวถังเราขนานกับร่องน้ำหรือยังนะครับ ขนานหรือยังขนานหรือยังนะครับ ดูดีๆครับ ขนานหรือยังเอ่ยนะครับนะครับ เราก็ดูนะ ตัวถังเราขนานหรือยังนะครับ ดูครับปุ๊บ เราก็ปล่อยครับ พอขนานปุ๊บนะครับขนานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับปุ๊บคืนล้อตรงปุ๊บนะครับ พอคืนล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอยยาวๆเลยนะ นะครับ พอคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถอยยาวๆเลยปุ๊บ เป็นไงครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็จะถอยได้ขนานกับซองกับถนนกับเลนได้มากขึ้นนะ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ให้เรานะครับจับตัวถังของเรานะครับ ขนานกับตัวรถนะครับ ตัวถังของเรานะครับ ขนานกับเส้นฟุตบาทนะประมาณนี้ครับนะครับ ไม่ว่านะครับ ฝั่งขวาเนี่ยมันจะห่างยังไงก็ช่างมันนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยนะครับ มันจะห่างยังไง มันจะเฉยยังไงก็ช่างมันนะครับ ถ้าเราจับฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ เราก็จะถอยได้ยาวๆนะครับ เราก็จะถอยได้ตรงด้วยนะครับนะครับ แม้ว่านะครับ กล้องมองหลังจะยืนยันว่าไอ้เส้นตัวนี้นะครับ มันไม่ตรงกับถนนนะครับ มันไม่ตรงกับที่แนวเขาปูกระเบื้องไว้นะครับ เพราะว่านี่เส้นสีแดง อันนี้เส้นขอบปูกระเบื้องไว้นะครับ ถึงมันจะไม่ขนานกันนะครับ อันนี้ก็คือว่า เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ขอแค่ว่านะครับให้เรานะครับขนานกับเส้นด้านข้างนี้ก็พอนะครับนะครับ เพื่อนๆก็ต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในการ เกาะนะครับ ในการยึดหลักนะครับ ตัวถังกับเส้นขอบนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกทีนึงนะครับ เราถอยไม่ตรงใช่ไหมครับ เราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ค่อยๆหมุนไปครับ หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนเราเห็นขอบนะครับ ขอบฟุตบาท ขอบทางนะครับแล้วก็หมุนไปครับรถให้รถมันเฉเข้านะครับ พอรถเริ่มเฉเข้าครับ เราก็คืนล้อตรงครับปึ๊บมา คือล้อตรงปึ๊บนะครับ พอคืนล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ เราไหลไปเรื่อยๆนะครับ พอเข้าไปใกล้เส้นใช่ไหมครับ เราก็หมุนขวานะครับ ดึงรถนะครับ ดึงท้ายออกมานะครับ เราก็ดูดีๆนะครับ พอดึงท้ายออกมาปุ๊บนะครับนะครับ พอดึงท้ายออกมาปุ๊บ เราดูดีๆนะครับ ว่าตัวถังเรานะครับ ขนานหรือยัง ขนานกับเส้นขอบหรือยังนะครับนะครับ ถ้าขนานปุ๊บนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับปุ๊บ ทีนี้เราก็ถอยตรงๆได้เลยนะ นะครับ เราสามารถถอยตรงๆยาวๆได้เลยนะ ครับผมอาจจะมีจัดทรงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แล้วแต่นะ แต่เราก็จึงสามารถถอยตรงๆได้เลยนะครับ ตรงเลนได้อย่างสบายๆนะครับ ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ โดยการที่เรานะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ในการถอยนะครับ ถอยยาวๆนะครับ หรือว่าถอยออกจาก ซอย ถอยออกจากซองยาวๆนะครับมา วิธีการถอยนะครับ ให้รถเราตรงกับซอง ให้รถเราตรงกับถนน ให้รถเราตรงกับเลนนะครับ จุดสำคัญมีอยู่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือว่า เราใช้นะครับ ตัวถังของเรานั่นเองนะครับ ตัวถังของเรานะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับนะครับ เพื่อนๆ ดูดีๆนะครับ เราใช้ตัวถังของเรานะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นตัวถังตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็ต้องปรับกระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้ดีนะครับ วิธีการปรับกระจกมองข้างนะครับ ก็ดูได้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนการกะระยะนะครับ ด้านข้างให้เราขนานกับด้านข้างของถนนนะครับ เราก็ใช้ตัวถังของเรานะครับ ตีคู่ขนานเลยนะครับ ตีคู่ขนานกับด้านข้างสิ่งที่เราจะจับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบาท ไม่ว่าจะเป็นเส้นถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบกำแพงนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาเทียบกับ ตัวถังของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ในการถอยนะครับ ถ้านะครับพื้นที่มันแคบนะครับ พื้นที่แคบเราก็เทียบทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ว่าระยะห่างเท่ากันไหมนะครับ ระยะห่างจากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมีระยะห่างเท่ากันไหมเราก็เทียบกันนะครับ ถ้ามันเฉไปฝั่งไหน เราก็ต้องหมุนไปฝั่งตรงข้ามนะครับมานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถอยให้ตรงซองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่มีกำแพง แต่มีฟุตบาทก็เทียบฟุตบาทนะครับถ้าเพื่อนๆเทียบฝั่งซ้ายก็ต้องเอา ข้างฝั่งซ้ายเทียบนะครับแล้วทีนี้นะครับถนนเนี่ยบางทีความยาวความกว้างมันไม่เท่ากันนะครับบางทีถนนเป็นแบบเลนแคบๆหน่อยนะครับ แล้วก็แหลมเข้ามานะครับอาจจะไม่ขนานกัน เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเราเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเทียบนะครับถ้าเราถอยชิดฝั่งซ้ายเราก็เอาฝั่งซ้ายเทียบเลยนะครับให้ตัวข้างเรานะครับถนน ให้ตัวถังรถเรานะครับขนานกับ ด้านข้างนะครับขนานไปเรื่อยๆครับแม้ว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะบานออกนะครับด้านข้างถนนมันจะบานออกไปฝั่งนู้นกว้างออกกว้างออกก็ไม่เป็นไรครับเราเอาฝั่งซ้ายเทียบฝั่งเดียวก็พอครับให้มันขนานแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับเราก็ดูนะครับว่าตัวถังรถเรากับฟุตบาทนะครับให้ขนานตรงกันไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็ถอยมาเรื่อยๆครับนะครับเราก็เทียบฝั่งซ้ายฝั่งเดียวมองฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับเทียบมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรานะครับถอยได้ตรงนะครับถ้าอยู่ฝั่งขวานะครับเราก็ใช้ ขอบตัวถังเรานะครับ แนวตัวถังเรานี่นะครับฝั่งขวานี่ครับขนานกับฟุตบาทฝั่งขวาก็ได้ครับถอยมายาวๆนะครับฝั่งซ้ายข้างหลังมันจะบานออกอะไรยังไงก็ช่างเขานะครับ เราก็เทียบดึงแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวในการยึดนะครับ ถ้ามันถนนมันยาวกว้างไม่เท่ากันนะครับเราก็ยึดเอาฝั่งเดียวนะครับยึดเอาฝั่งเดียวเลยนะครับให้เรายึดเอาฝั่งเดียวฝั่งหนึ่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับให้เรายึดฝั่งเดียวนะครับนะครับนี่ก็คือวิธีการกะระยะนะครับเพื่อให้เรานะครับถอยได้ขนานกับถนนหรือว่าถอยได้ขนานกับเลนกับซองของเรานะครับทีนี้นะครับทริคมันมีอยู่ตรงนี้ครับการถอยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องหมุนพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆก็จะหมุนไปละหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายนะครับมองก็หมุนซ้ายหมุนขวามันจะไปไม่ตรงเลนอยู่แล้วครับนะครับวิธีการที่เราจะปรับนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับเราหมุนค่อยๆครับหมุนช้าๆครับ ถ้าเรารู้ว่านะครับเรามองฝั่งซ้ายนะสมมติว่าเราเทียบฝั่งซ้ายนะครับเรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเรามองเสร็จแล้วนะครับเรารู้ว่า เราไม่ตรงซอง ไม่ตรงเลนไม่ขนานกับเลนไม่ขนานกับด้านข้างไม่ขนานกับฟุตบาท วิธีการจัดทรงนะครับ เราเทียบดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับสมมติว่าเราจะเทียบกับฝั่งซ้ายนะครับ วิธีการเทียบนะครับนั่นก็คือ เราถอยมาปุ๊บเราดูว่าเราขนานไหมถ้าเราเฉออกทางด้านขวานะครับ ด้านหลังเราเฉออกไปด้านขวาเราต้องดึงด้านท้ายมาทางซ้ายนะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยซ้ายแต่ตอนหมุนเรายังหมุนเยอะครับเราหมุนประมาณสักครึ่งรอบก่อนนะครับดูลาดเรานะครับให้เรามันค่อยๆเฉมาครับเฉมาเฉมาเฉมาปุ๊บให้ท้ายเฉมาพอใกล้จะขนานนะครับเราดูท้ายใกล้จะขนานปุ๊บ เราก็ช้าลงครับเท้าแตะเบรกช้าลงช้าลงช้าลงนะครับแล้วค่อยคืนให้ล้อตรงนะครับ เมื่อล้อตรงปุ๊บ เราก็จะขนานกับขอบทางพอดีเลยนะ ถ้ามันไม่ขนานเราก็ปรับเล็กๆน้อยๆครับหมุนเล็กๆน้อยๆเอานะครับอย่าหมุนเยอะนะครับนี่ครับมือใหม่ตกม้าตายตรงที่หมุนพวงมาลัยเยอะนี่แหละครับพอหมุนเยอะเสร็จแล้วกะไม่ถูกครับกะไม่ถูกพอกะไม่ถูกปุ๊บก็หมุนสเปซสปะแล้วทีนี้นะครับหมุนไปเลยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับหมุนสเปซสปะก็เดาเอาว่ามันจะได้ไม่ได้ก็ขอให้มันโชคดีให้มันตรงเลนก็พอไม่ได้ครับนะครับเราหมุนน้อยๆพอครับหมุนน้อยๆแล้วก็ดูกะระยะนะครับว่ามันไปทางไหนถ้ามันไปถูกทางถูกต้องเราก็ดูว่ามันเริ่มขนานหรือยังนะครับถ้ามันเริ่มขนานปุ๊บเราก็ค่อยคืนล้อตรงนะครับตอนที่ปรับเนี่ยเราช้าๆนะค่อยๆทำช้าๆไม่ต้องรีบนะครับช้าๆให้รถเราขนานตรงก่อนนะครับเราคืนล้อตรงปุ๊บสมมติว่าเราขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ล้อเราตรง ตัวถังเราก็ขนานอันนี้เราจะเพิ่มความเร็ว ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะรถเราขนานแล้วนะครับเราจะเพิ่มความเร็วจาก10 กิโลเมตรเป็น15 กิโลเมตรหรือว่าเป็น20 กิโลเมตรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมันขนานเรียบร้อยแล้วนะครับเราถอยยาวๆได้เลยนะครับแต่ก็ต้องระวังมองหลังดีๆนะครับเผื่อมีจักรยานมาเผื่อมีเด็กวิ่งมาเผื่อมีมอเตอร์ไซค์วิ่งมานะครับเราก็ต้องดูดีๆนะครับในการกะระยะนะครับซึ่งเราจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับขอให้เขาตรงก็พอนะครับตรงมีเส้นตรงนะครับให้เราพอได้ยึดหลักเอาตัวถังเราเนี่ยไปเป็นคู่ขนานนะครับให้มันขนานกันก็พอครับอันนี้แหละครับคือทริคในการถอยยังไงให้รถเราตรงกับซองรถเราตรงกับเลนรถเราตรงกับถนนนะครับแล้วก็ทริคที่2ครับนั่นก็คือหมุนช้าๆนะครับ หมุนช้าๆไม่ต้องรีบครับนะครับถ้าเรานะครับขนานแล้วนะครับแต่เรายังห่างอยู่เราอยากขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับสมมติว่าอยู่ฝั่งซ้ายเราก็ต้องหมุนไปทางซ้ายเพื่อเอาท้ายเราไปทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับเราก็หมุนไปทางซ้ายครับปึ๊บมาหมุนไปครับครึ่งรอบก็ได้นะครับหมุนไปครึ่งรอบปุ๊บเราก็ค่อยดูว่ารถมันเฉเข้านะครับท้ายเราจะเฉเข้าไปหาฟุตบาทหาเส้น ร่องระบายน้ำนะครับเมื่อเฉเข้าไปปุ๊บนะครับ กะระยะว่าประมาณนี้โอเคนะครับเราเฉเข้าไปช้าๆนะไม่ต้องรีบนะครับช้าๆนะครับพอเรากลับประมาณว่าฉันโอเคแล้วครับกะระยะห่างประมาณนี้นะครับ เราก็ค่อยคืนพวงมาลัยนะครับตอนที่คืนพวงมาลัยเนี่ยรถยังไหลอยู่นะรถยังไหลอยู่นะครับเมื่อรถไหลอยู่ปุ๊บเราก็คืนช้าๆครับไม่ต้องรีบนะครับคืนช้าๆปุ๊บเราก็ดูว่าตัวถังเราตรงกับเส้นให้เรียบร้อยครับทีนี้รถเราก็จะขยับเข้าไปใกล้เส้นฟุตบาทเข้าไปใกล้ร่องน้ำที่เราไว้จับคู่นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เรานะครับถอยตรงได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงนะหรือว่าจะเพิ่มส่วนที่ผมขาดเหลือไปนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแชร์กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยนะครับโดยที่ให้รถเรานะครับถอยมาตรงๆนะครับตรงกับเลนตรงกับซองตรงกับถนนนะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีส่วนตัวนะครับของผมนะที่นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ได้ทราบสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าเราจะถอยยังไงให้รถเรานะครับตรงกับเลนนะ เราก็ใช้ตัวถังรถเรานั่นเองนะครับเป็นตัวยึดจับกับสิ่งด้านข้างนะครับเราก็ดูพิจารณาดีๆนะครับในการกะระยะนะครับกับของด้านข้างนะครับเอามาเป็นคู่ขนานกันนะครับอันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ตลอดเวลาถอยหลังนะก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับให้ได้รู้ได้ทราบกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ